ภายในตัวบ้านนั้นนะครับจะมีห้องอยู่ห้องหนึ่งซึ่งเชื่อกันว่าทุกๆเวลาเที่ยงคืนเนี่ยหอระฆังเนี่ยจะดังเพื่อปลุกให้ซาร่าตื่นขึ้นมาและไปที่ห้องดังกล่าวเพื่อติดต่อสื่อสารกับวิญญาณว่าในวันรุ่งขึ้นเนี่ยตัวบ้านเนี่ยจะต้องแต่งเติมจุดไหนอย่างไรต่อไปบ้างและในห้องนั้นเองที่ซาร่าไปสื่อสารกับวิญญาณครับสวัสดีชาวสัมภเวศิลป์ทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่สัมภเวศิลป์คอนเทนต์เช่นเดิมเนาะ คอนเทนต์ใน อี พี นะครับที่ผมจะมาเล่าให้ฟัง ก่อนหน้านี้มีเราจำชื่อ YouTube ไม่ได้ว่ะ มีคนหนึ่งมาเมนว่าอยากได้เรื่องบ้านผีสิงของ Winchester เราก็ไม่เคยได้ยินเลยนะ ไม่เคยได้ยินคำว่า Winchester มาก่อน ก็เลยลองไป search ดู Winchester คืออะไร ได้ความมาว่าเป็นบ้านผีสิงหลังหนึ่งในแบบสไตล์ยุคเก่าในวิกตอเรียน แล้วก็มีการปรับปรุงโครงสร้างที่ค่อนข้างที่จะแปลกคือตัวบ้านใหญ่มาก แต่ว่าการปรับปรุงอ่ะมันมีความแบบบางทีประตูอ่ะเปิดไปก็เจอกำแพง บางทีบันไดนำไปสู่ทางตันอะไรเงี้ยภายในตัวบ้านนะ แล้วก็จะมีประวัติเรื่องราวต่างๆที่บ้านหลังเนี้ยมันเกิดขึ้นว่าเกิดขึ้นมาได้ยังไง จริงๆเรื่องราวของบ้านผีสิงทุกคนก็น่าจะเคยได้ยินมาเยอะแล้วล่ะเนาะ เพราะว่าหนังหรือว่าการ์ตูนอะไรต่างๆก็ก็มีกันได้เห็นบ่อยๆว่าเรื่องของบ้านผีสิง มีวิญญาณที่สิงสู่อาศัยอยู่หรือว่าเป็นตระกูลที่เคยอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้แล้วเสียชีวิตไปแล้วห่วงบ้านอะไรประมาณนี้ใช่ไหมซึ่งในชีวิตจริงก็มีเรื่องแบบนั้นอยู่เหมือนกันเว้ยเกิดขึ้นที่ตระกูลของ Winchester นี่แหละแล้วก็ตระกูล Winchester เนี่ยก็เป็นตระกูลที่มีความร่ำรวยมีแบบเป็นมหาเศรษฐีและเป็นส่วนหนึ่งในต้นกำเนิดสงครามด้วยเขามีส่วนเกี่ยวข้องกันเรื่องนี้ด้วยพอเป็นส่วนหนึ่งในสงครามก็มักจะมีเรื่องแปลกๆเรื่องความอาฆาตของวิญญาณที่ถูกสังเวยชีวิตในสงครามนั้นๆอะไรเงี้ยมันถูกผนวกรวมกันจนเกิดเป็นบ้านหลังนี้ขึ้นมาแล้วถ้าทุกคนพร้อมแล้วที่จะรับฟังเกี่ยวกับบ้านของ Winchester เกิดอะไรขึ้นแล้วทำไมถึงเป็นบ้านผีสิงเราคงเคยได้ยินเรื่องของบ้านผีสิงกันมามากใช่ไหมครับมีทั้งไทยและก็ต่างประเทศเลย ส่วนใหญ่ก็จะเห็นในหนังสยองขวัญที่เป็นบ้านเก่าๆ บ้านยุคโบราณที่มีอายุมานานมากแล้วอะไรเงี้ย มีวิญญาณของผู้ที่เคยอาศัยเนี่ยสิงสู่อยู่ในบ้านหลังนั้น แล้ววันนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆ แล้วก็ทุกคนเนี่ยมาทำความรู้จักกับบ้านผีสิงในชีวิตจริงของเรากันครับ กับ Winchester ตำนานบ้านผีสิงที่หลอนที่สุด แล้วก็มีความแปลกประหลาดที่สุดก่อนที่เราจะไปพูดถึงตัวบ้านครับ เดี๋ยวเราลองมาดูประวัติคร่าวๆของตระกูล Winchester กันก่อนเลย มีมหาเศรษฐีอยู่คนหนึ่งครับ ชื่อว่าโอลิเวอร์ Winchester เป็นมหาเศรษฐีที่คิดค้นปืนรูปแบบใหม่ขึ้นมา ซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยปืนประเภทไรเฟิลเนี่ยสามารถบรรจุกระสุนได้เพียงไม่กี่นัดเท่านั้น ด้วยความแรงของปืนและก็ความทรงพลังของมันเนี่ยสามารถปลิดชีพศัตรูจากระยะไกลได้ภายในนัดเดียวใช่ไหม จึงทำให้มีข้อจำกัดในเรื่องของการสร้างปืนไรเฟิลขึ้น และโอลิเวอร์ Winchester เนี่ยก็เป็นต้นแบบในการคิดค้นปืนไรเฟิลรูปแบบใหม่ขึ้นมา ที่สามารถบรรจุกระสุนได้ถึง สิบสาม นัดเลยทีเดียว ถือว่าเป็นการปฏิวัติครั้งใหญ่สำหรับปืนไรเฟิลเลยก็ว่าได้นะ จนโอลิเวอร์ Winchester นะครับได้รับฉายาว่า The Gun That Won the West ต่อมาวิลเลียม Winchester เนี่ยผู้เป็นบุตรของโอลิเวอร์ Winchester ได้รับมอบหมายให้ดูแลธุรกิจปืนที่คิดค้นขึ้นมาเนี้ยต่อจากพ่อของเขา เพราะว่าตัวโอลิเวอร์เองก็มองเห็นว่าลูกของเขาเนี่ยมีการตัดสินใจที่ค่อนข้างที่จะเด็ดขาดเหมาะกับเป็นนักธุรกิจและก็นักบริหารที่ดีอะไรประมาณเนี้ยและการตัดสินใจของโอลิเวอร์ผู้เป็นพ่อน่ะก็ถูกต้องซะด้วยนะเพราะว่าวิลเลียมได้เล็งเห็นช่องทางธุรกิจหนึ่งเว้ยโดยการขายปืนดังกล่าวที่พ่อเขาคิดค้นขึ้นมาแบบระบบปืนอะไรอย่างเงี้ยให้กับทางรัฐบาลอเมริกาเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในด้านการทหารการซื้อขายครั้งนี้ครับทำให้ตระกูล Winchester ร่ำรวยขึ้นมาอีกมหาศาลเลยจนกระทั่งปีคศหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสองวิลเลียมได้พบรักกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าซาร่าจนได้ให้กำเนิดลูกสาวคนแรกหลังจากแต่งงานมาได้สี่ปีเด็กคนนั้นเนี่ยเกิดมามีนามว่าแอนแต่หลังจากที่ลืมตาดูโลกได้ไม่นานครับ เด็กคนนี้ก็ได้มีการผิดปกติทางร่างกายของเธอก็คือร่างกายของแอนไม่สามารถดูดซึมโปรตีนได้เธอจึงเป็นโรคขาดสารอาหารแล้วก็เสียชีวิตในขณะที่เธออยู่บนโลกนี้เนี่ยได้ไม่ถึงสองเดือนด้วยซ้ำจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยทำให้ซาร่าผู้เป็นภรรยาของวิลเลียมครับแล้วก็ผู้เป็นแม่ของแอนเนี่ยคลุ้มคลั่งมากถึงกับต้องเข้าโรงพยาบาลเพื่อบำบัดจิตนานนับสิบปีเลยทีเดียวนะสิบปีนี่คือนานมากนะครับด้วยการที่เขาเสียลูกไปแบบกระทันหันเนาะเพราะว่าพ่อแม่บางคนก็หวังที่แบบเออลูกโตมาก็จะเลี้ยงลูกวางแผนอะไรไว้อย่างดิบดีแล้วอะไรเงี้ยหลังจากที่บำบัดจิตนานนับสิบปีครับจนอาการของเธอเนี่ยเริ่มดีขึ้นและแทนที่อาการของเธอจะหายดีอ่ะกลับมาใช้ชีวิตอย่างคนปกติทั่วไปเธอกลับต้องเจอเรื่องเลวร้ายครั้งหนึ่งเมื่อโอลิเวอร์ Winchester ผู้เป็นพ่อของวิลเลียมครับเสียชีวิตอย่างกระทันหันในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ และหนึ่งปีถัดมานั่นเองอ่ะวิลเลียม Winchester ที่เป็นสามีของเธอก็เสียชีวิตลงตามพ่อของเขาไปด้วยวัณโรคภายใต้ความเศร้าโศกของซาร่าครั้งนี้ครับแห่งการสูญเสียทั้งสามคนไปเนี่ยหนักขึ้นทวีคูณเลยเธอมองไม่เห็นหนทางในการใช้ชีวิตต่อและก็ดำดิ่งลงเรื่อยๆเรื่อยๆทุกวันทุกวันและในช่วงปลายศตวรรษที่สิบแปดนั่นเองครับได้มีกระแสคนทรงคนสื่อวิญญาณเกิดขึ้นเรามักจะเห็นเรื่องของคนทรงเรื่องของแบบการสื่อวิญญาณหรือว่าชาแมนได้ในช่วงยุคนี้ค่อนข้างเยอะอย่างเช่นเรื่อง Conjuring อย่างเงี้ยก็จะมีเรื่องคนทรงอะไรใช่ไหม ในยุคนั้นนะคนทรงมีอิทธิพลกับสังคมมนุษย์ประมาณหนึ่งเลยนะทีนี้เพื่อนของซาร่าครับก็แนะนำให้ซาร่าเนี่ยลองไปหาคนทรงเพื่อติดต่อสื่อสารกับครอบครัวของเธอที่สูญเสียไปดูอีกครั้งหนึ่ง เพราะซาร่าเนี่ยก็ยังอาลัยอาวรณ์กับครอบครัวที่สูญเสียไปอยู่นะของทั้งสามคนเมื่อเธอเดินทางไปหาคนทรงคนหนึ่งครับพร้อมกับเล่าเรื่องทั้งหมดที่เธอเจอให้ฟังและเล่าเรื่องราวธุรกิจของครอบครัวเธอสิ่งที่เธอได้รับจากคนทรงนั้นคือ มีวิญญาณร้ายหลายตนมากกำลังตามรังควานครอบครัวของ Winchester อยู่ และการสูญเสียทั้งหมดที่สูญเสียไปเนี้ยอาจจะเกิดจากวิญญาณร้ายเหล่านี้ด้วย เพราะว่าไรเฟิลที่โอลิเวอร์ Winchester เป็นคนคิดค้นขึ้นมาครับ มันเหมือนเป็นต้นกำเนิดที่จะทำให้แบบมีคนสูญเสียแล้วก็แบบสังเวยชีวิตแบบเยอะมากๆ และมีการนองเลือดเกิดขึ้นกับวิวัฒนาการของปืนเนี้ยเยอะมากๆ เหล่าผู้ที่ถูกสังเวยครับและโกรธแค้นแล้วก็สาปแช่งตระกูลเนี้ยอย่างไม่ให้อภัยและทางแก้ไขที่ซาร่าได้รับจากคนทรงคนนั้นก็คือ ต้องปลูกบ้านหลังใหม่ในที่ห่างไกล และต้องต่อเติมบ้านไปเรื่อยๆ เพราะว่าวิญญาณที่สิงสู่อยู่ในบ้านครับมันจะเยอะมากๆ การต่อเติมจะทำให้วิญญาณเนี่ยสับสน และถ้าหากต่อเติมบ้านไปเรื่อยๆนะครับ เธอก็จะมีชีวิตที่จะมีความสุขไม่มีอะไรมารังควานแล้วก็มีชีวิตที่เป็นนิรันดร์อะไรประมาณนั้นและด้วยกองมรดก ยี่สิบ ล้านเหรียญสหรัฐที่ซาร่าได้รับจากตระกูล Winchester ครับ ซึ่งมูลค่าตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบแปด มันมีมูลค่ามหาศาลมากนะ ทำให้การต่อเติมบ้านไปเรื่อยๆของซาร่าไม่ใช่ปัญหาแบบเรื่องเงินทองเลย คือเงินทองสามารถมีใช้ได้เรื่อยๆเลย คราวนี้เรากำลังเข้าสู่เรื่องของบ้านที่ไม่เคยหยุดสร้างครับของตระกูล Winchester ในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ เนี่ยซาร่าเนี่ยได้ปลูกบ้านที่เมืองซานโฮเซ รัฐแคลิฟอร์เนีย ในพื้นที่ที่กว้างขวางกว่า สองหมื่นสี่พัน ตารางเมตรเลยนะ ตัวบ้านเนี่ยถูกสร้างด้วยสถาปัตยกรรมสไตล์วิกตอเรียน การก่อสร้างบ้านทำต่อเนื่องแบบไม่มีวันหยุดพักมาโดยตลอดเลย คือทำทุกวัน จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ครับ เสียงการเลื่อยไม้และก็การก่อสร้างทุกอย่างก็ได้หยุดลง เพราะว่าซาร่าได้เสียชีวิตลงด้วยโรคหัวใจล้มเหลวในวัย แปดสิบสอง ปีของเขาเองรวมระยะเวลาทั้งหมดที่บ้านหลังนี้ถูกก่อสร้างแบบไม่เคยหยุดพักเลยครับ ทั้งสิ้นกว่า สามสิบแปด ปี และบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านหลังหนึ่งที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นบ้านสไตล์วิกตอเรียนที่สวยที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ แต่นั่นคือส่วนภายนอกที่ทุกคนได้เห็นเนาะ มันสวยงามมันตระการตา แต่ภายในตัวบ้านครับ มันมีการปรับแต่งที่ผิดเพี้ยนและก็แปลกประหลาด มันเหมือนไม่ใช่ที่อาศัยอยู่ของมนุษย์ทั่วไปประตูทางเข้าหน้าบ้านเนี่ยถูกปิดตายไม่ให้ใครเข้าออกเลย รวมถึงตัวซาร่าเอง บันไดบางส่วนเนี่ยนำขึ้นไปสู่ทางตัน ประตูบางประตูเนี่ยเปิดไปแล้วเจอกำแพงตัน ประตูชั้นบนสุดของบ้านเนี่ยบางบานเปิดแล้วสามารถตกลงสู่ชั้นใต้ดินได้ทันที และสามารถเสียชีวิตได้เลย เพราะว่ามันสูงมาก และบางคนที่มาเยี่ยมเยียนแบบมาเดินดูบ้านนะครับ ต่างก็เล่ากันว่ามักจะเจออะไรแปลกๆในตัวบ้านเนี่ยอยู่บ่อยๆ ในขณะที่ซาร่ายังมีชีวิตอยู่ครับ เธอก็ได้ให้ความสำคัญกับเลขสิบสามด้วยนะ นี่อาจจะเป็นต้นกำเนิดของเลขสิบสามหรือเปล่าที่ว่าเลขสิบสามเป็นเลขอาถรรพ์อะไรประมาณเนี้ย เธอคิดว่าเลขสิบสามเนี่ยเป็นเลขนำโชคของเธอ และสามารถปกป้องเธอจากวิญญาณชั่วร้ายได้ เฟอร์นิเจอร์บางชิ้นในบ้านครับหรือว่าส่วนประกอบของบางจุดที่อยู่ในบ้านเนี่ยจะลงตัวด้วยเลขสิบสามเช่นกระจกลายแมงมุมเกาะอยู่บนหินครับซึ่งมีแมงมุมเกาะอยู่บนหินนั้นนะสิบสามตัว เพดานบางห้องเนี่ยมีฝ้าสิบสามแผ่นเชิงเทียนที่ใส่เทียนได้นะมีสิบสามเล่มหรือแนวต้นปาล์มที่แบบปลูกอยู่นอกบ้านครับเรียงกันอยู่สิบสามต้นหากเราลองดูภาพรวมของบ้าน Winchester หลังนี้เนี่ยจะประกอบไปด้วยห้องนอนสี่สิบห้องห้องน้ำสิบสามห้องประตู สองพัน บานหน้าต่างอีก หนึ่งหมื่น บานเตาผิงสี่สิบเจ็ดจุดบันไดสี่สิบจุดห้องใต้ดินสองห้องห้องครัวอีกหกห้องลิฟต์อีกสามตัวห้องน้ำอีกหนึ่งห้องและก็หอระฆังอีกหนึ่งจุดที่จะดังทุกเที่ยงคืนภายในตัวบ้านนั้นนะครับจะมีห้องอยู่ห้องหนึ่งซึ่งเชื่อกันว่าทุกๆเวลาเที่ยงคืนเนี่ยหอระฆังเนี่ยจะดัง เพื่อปลุกให้ซาร่าตื่นขึ้นมาและไปที่ห้องดังกล่าวเพื่อติดต่อสื่อสารกับวิญญาณว่าในวันรุ่งขึ้นเนี่ยตัวบ้านเนี่ยจะต้องแต่งเติมจุดไหนอย่างไรต่อไปบ้างและในห้องนั้นเองที่ซาร่าไปสื่อสารกับวิญญาณครับสามารถเข้าได้ทางเดียวแต่ว่าออกได้สามทาง นอกจากตัวบ้านที่ดูแปลกประหลาดแล้วเนี่ยพฤติกรรมของซาร่าก็ค่อนข้างที่จะแปลกประหลาดเช่นกัน อย่างเช่นเธอจะเปลี่ยนห้องนอนทุกๆคืนเธอจะไม่นอนซ้ำห้องเดิมในแต่ละคืนคือเมื่อคืนนอนห้องไหนคืนถัดมาก็จะนอนอีกห้องนึงวนซ้ำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเพราะว่าในบ้านหลังนั้นนะมีห้องนอนถึงสี่สิบห้องเลยนะซึ่งเธอเชื่อว่าการเปลี่ยนห้องนอนไม่ซ้ำเดิมครับวิญญาณจะไม่สามารถตามหาเธอได้แล้วก็จะสับสนอะไรประมาณนั้นนะแล้วภายในตัวบ้านก็จะมีตู้เซฟอยู่ตู้หนึ่งซึ่งผู้คนต่างคิดว่าเป็นตู้เซฟที่เก็บสมบัติที่มีมูลค่ามากมายมหาศาลเป็นสมบัติทั้งหมดของตระกูล Winchester อยู่ในตู้เซฟเนี่ยแต่เมื่อซาร่าสิ้นลมหายใจอ่ะตู้เซฟนั้นก็ถูกไขออกมาใช่ไหมกลับพบว่ามีเส้นผมของเด็กคนหนึ่งครับซึ่งเป็นผมของแอนลูกของเธอกับวิลเลียมนั่นเองแล้วก็มีข่าวหน้าหนังสือพิมพ์ฉบับที่ตีพิมพ์ข่าวของเธอกับคนรักทั้งหมดที่เสียชีวิตไปเธอก็เก็บหนังสือพิมพ์ไว้เก็บหน้าหนังสือพิมพ์นั้นไว้ในตู้เซฟนั้นทั้งหมดก็สรุปคือตู้เซฟแบบไม่ได้มีมูลค่าอะไรเลยแต่ว่าเป็นการเก็บของที่เธอรักไว้มากกว่าและนี่ก็เป็นเรื่องราวแปลกๆของตระกูลบ้าน Winchester ครับ แล้วที่ผ่านมาก็ได้มีหนังกันนะชื่อว่า Winchester ครับเป็นหนังที่เล่าเรื่องเกี่ยวกับบ้านหลังนี้แล้วก็ความสยดสยองภายในบ้านครับชื่อไทยก็คือคฤหาสน์ขังผีแต่ว่าก็ออกไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้วแหละถ้าเกิดว่าใครอยากดูหรือว่าอยากตามเกี่ยวกับบ้านหลังเนี้ยเรื่องงานสถาปัตยกรรมวิกตอเรียนะครับหนังสื่อสารออกมาได้ดีมากแล้วเราก็จะได้รับรู้ถึงห้องต่างๆแล้วก็ตัวบ้านที่มันแบบพิลึกพิลั่นเออแบบปรับแต่งพิลึกพิลั่นประมาณหนึ่งเลย ก็ลองไปติดตามหาหนังดูนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวของบ้าน Winchester เนาะเรารู้สึกว่าเราชอบงานสถาปัตยกรรมอะไรพวกนี้วะไม่รู้ทุกคนชอบหรือเปล่านะคือเราอาจจะเป็นเด็กศิลป์ด้วยมั้งแล้วพอเห็นบ้านแบบสไตล์วิกตอเรียนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะสวยงามแต่ว่าดูจากรูปทรงบ้านอ่ะก็ Winchester น่าจะไม่ใช่บ้านแบบปกติแล้วเนาะเออแบบหน้าต่างหนึ่งหมื่นบานอ่ะในบ้านเรานึกนึกภาพเลยถึงบ้านเราจะใหญ่แค่ไหนมีหน้าต่างหนึ่งหมื่นบานมันก็ แปลกๆป่ะแล้วก็มีแบบห้องนอนสี่สิบห้องอะไรอย่างเงี้ยมันมันขนลุกนะนึกสภาพเราอยู่ในบ้านที่แบบพื้นที่แบบ สองหมื่นสี่พัน ตารางเมตรแล้วอยู่คนเดียวหลอนนะเออหลอนมากเลยนะคือใครอยู่ก็อยู่ได้แต่ส่วนตัวผมอยู่ผมอยู่ไม่ได้คือเราชอบบ้านหลังเล็กๆพอดีพอดีอะไรเงี้ยไม่ชอบแบบโอ้อารู้สึกว่าเวลาอยู่คนเดียวแล้วมันวังเวงไม่รู้ทุกคนเป็นหรือเปล่านะถ้าเกิดว่าใครเป็นอ่ะลองคอมเมนต์ได้แบบมาแชร์ประสบการณ์กันได้ยิ่งแบบเป็นบ้านเรือนไทยอ่ะบ้านเรือนไทยสมัยก่อนก็จะยกสูงใช่ไหมแล้วแอเรียบ้านจะกว้างๆนึกนะแล้วทุกอย่างเป็นไม้หมดอ่ะกลางคืนจะได้ยินเสียงไม้คลายตัวจากความชื้นอะไรเงี้ยหลอนอ่ะถ้าเกิดว่าใครมีเรื่องราวที่แบบน่าสนใจแล้วก็อยากให้เอาเรียบเรียงแล้วก็เอามาแชร์ทุกคนฟังเอามาเล่าทุกคนฟังแล้วก็พร้อมกับหาภาพประกอบอะไรประมาณเนี้ยก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปเรียบเรียงข้อมูลมาแล้วก็นำมาเล่าให้เพื่อนๆชาวสัมภเวศิลป์ของเราฟังสำหรับผมเนสสัมภเวศิลป์แล้วก็เพื่อนๆที่ฟังอยู่ด้วยกันตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคอนเทนต์หน้าครับสวัสดีครับ